สวัสดีครับครับตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาดน้ำขวัญเรียมนะฮะและตอนนี้กำลังอยู่บนเรือกระแชงนะครับที่กำลังแล่นระหว่างคลองแสนแสบนะครับขนาบด้วยวัดบางเพ็งใต้และวัดบำเพ็ญเหนือนะฮะและตอนนี้มีน้องๆมัคคุเทศก์นะครับ จะให้ข้อมูลเกี่ยวกับระหว่างทางที่เดินทางบนเรือนี้นะครับ สวัสดีครับน้องชื่ออะไรฮะ
ชื่อสิริวัลบรรจงภาคค่ะ
ครับและ เรียนที่ไหนตอนนี้
อยู่โรงเรียนวัดบำเพ็ญเหนือค่ะ
ครับเดี๋ยวพี่ให้น้อง น้องชื่อเล่นชื่ออะไรฮะ
ชื่อจอยค่ะ
น้องจอยครับน้องจอยพี่อยากรู้ถึงประวัติของตลาดน้ำขวัญเรียมนะฮะเป็นมายังไงครับ
ตลาดน้ำขวัญเรียมนะคะ คือหนึ่งในตลาดน้ำแห่งใหม่ในเมืองกรุง ถูกสร้างขึ้นจากแนวคิดที่อยากจะจำลองชีวิตของผู้คนริมน้ำเพื่อเป็นที่ระลึกให้แก่คนรุ่นหลัง ให้ได้เรียนรู้ถึงวิถีชีวิตริมน้ำภาพพระที่ออกบิณฑบาตทางเรือ การทอดผ้าป่าทางน้ำ โดยเฉพาะความเป็นมาอันยาวนานของคลองแสนแสบ ที่อยู่คู่กรุงเทพมหานครตั้งแต่ต้นกรุงรัตนโกสินทร์ อีกทั้งยังเป็นต้นกำเนิดของโศกนาฏกรรมความรักเรื่องแผลเก่า ที่มีตัวละครเอกคือขวัญและเรียมค่ะ
น้องจอยนี่รู้จริงนะฮะ <laughs> แล้วน้องจอยนี่เสาร์ทุกวันเสาร์อาทิตย์นี่น้องจอยมาเป็นมัคคุเทศก์อย่างนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะก็เดี๋ยวคุณครูเขาจะจัดเวรให้นะคะว่าใครมาวันไหนค่ะแล้วก็ให้พักผ่อนด้วยค่ะ
ครับแล้วเรามีการฝึกยังไงบ้างอะฮะจะมาพูดอะไรอย่างเงี้ย
ตอนแรกเลยนะคะเราก็จะไปฝึกที่มหาวิทยาลัยกรุงการท่องเที่ยวกรุงเทพอะค่ะ
ครับ
ก็เขาจะฝึกการพูดอย่างเงี้ยต้องพูดยังไง
ครับ
เขาให้เฉพาะคนกล้าแสดงออกอย่างเงี้ยค่ะ
ดีครับเป็น กิจกรรมที่ดีฝึกให้น้องด้วยนะฮะ
ค่ะ
พูดจาคล่องแคล่วเลยเมื่อกี้พี่เห็นสิ่งสำคัญของบริเวณนี้มีอะไรมั่งฮะ สถานที่สำคัญ
สะพาน ก็เป็นสะพานเรือค่ะเพราะว่าแต่ละตลาดน้ำไม่มีใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
ให้ทั้งสองวัดเนี่ยอยู่ติดอยู่ร่วมกันค่ะให้เป็นวัดเดียวกันแต่ว่าแค่ชื่อคนละวัดกันเฉยๆค่ะ
แล้วทำไมชื่อถึงไม่เหมือนกันฝั่งนี้เป็นวัดบำเพ็ญเหนือใช่ไหมฮะแล้วฝั่งนู้นเป็นบางเพ็งใต้
ค่ะ ค่ะ
ทำไมถึงไม่บำเพ็ญเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
ตอนแรกบำเพ็ญก็เป็นบางเพ็ญเหมือนกันค่ะแต่ว่าบำเพ็ญ ทั้งสองวัดเขาเรียกเพี้ยนเขาก็เลยเป็นวัดบำเพ็ญเหนือค่ะ
อ๋อ
แล้ววัดนี้ก็เป็นชื่อเดิม
ครับ
ค่ะ
ครับวันนี้พี่ก็ได้จากน้องจอยมากนะฮะขอบคุณน้องจอยมากนะครับ ครับตอนนี้ผมอยู่ที่บริเวณที่ขายอาหารเพียบเลยนะฮะเดี๋ยวพาทุกท่านไปชิมกันดีกว่าครับเชิญครับ ครับทางด้านนี้ก็จะเป็นพวกของฝากนะครับท่านใดก็ซื้อของฝากไปฝาก ที่บ้านได้เลยนะฮะขอชิมนั้นนึงนะครับพี่ ครับคุณลุงสวัสดีครับคุณลุงขายอะไรครับคุณลุง
มะม่วงน้ำปลาหวาน
น้ำปลาหวานนี่พิเศษยังไงครับลุงฮะ
มันจัดจ้าน
จัดจ้านผมขอลองชิมหน่อยแล้วกันครับนี่รสละมุนนะฮะอันนี้ ไม่ได้
ต้องลองแซ่บเวอร์
อันนี้ใช่ไหมครับแซ่บเวอร์
จัดหน่อย
ไปเยอะๆเลย แซ่บเวอร์จริงฮะ แล้วคุณลุงขายยังไงครับเนี่ย
ถ้า
20 บาทแถมมะม่วงไหมฮะ
ชุดละ40 บาท
มะม่วงลูกหนึ่งใช่ไหมครับครับอร่อยมากขอบคุณคุณลุงมากครับ คลองแสนแสบแล้วนะฮะเดี๋ยวจะพาทุกท่านไปชิมอาหารจากเรือกระแชงทางด้านนี้นะครับ เชิญครับ ป้าครับ หอยนี่มาจากแม่กลองเลยไหมฮะแม่กลอง ครับ ขอชิมก่อนแล้วกันฮะ ถ้ามีผักแกมนี่จะดีมากเลยนะ อร่อยเลยได้อร่อยมากครับ กินผักตามลงไหม ครับเป็นไงบ้างครับกับบรรยากาศตลาดน้ำขวัญเรียมนะฮะที่ผมพาเดินชิมเดินช็อปในวันนี้นะครับหวังว่าทุกท่านคงจะมีความสุขกับตลาดนี้นะฮะยังไงทุกวันเสาร์อาทิตย์นะครับเชิญได้ครับที่ตลาดน้ำขวัญเรียมแห่งนี้นะฮะสำหรับวันนี้หมดเวลาของผมแล้วกันนะครับลาไปก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับ ไปไหนนะพี่ฝั่งนู้นเหรอ <laughs>